ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คนดังมาแล้วนะคะ
โทษเด้อเขาเรียกอะไรวะเสือเขาเรียกอะไรนะกระทบไหล่คนดัง
หนึ่ง สอง
ใช่ค่ะ
เอาเลยลุงพันธุ์กระทบสิแฮะ
หนึ่งสองสาม
กอดเล
หนึ่งสองสาม
ย
เออ
กระทบไหล่คนดัง
หนึ่งสองสาม
ดังไหมลุงพันธุ์ดังไหม
เอ้ย
ดัง คุณหมวยเดี๋ยว
ก็ลุงลุงพันธุ์อยู่กลางลุงพันธุ์อยู่กลาง
อยู่ในไลฟ์
เออลูกค้าเออ
โอ้โหเขาเรียกอะไรวันเนี้ย
สดยายด้วยเด้อ อยู่ในไลฟ์สดยายด้วยนะ
ดาวล้อมเดือน หนึ่งสองสาม
ดาวล้อม
มีน้อย
วันนั้น
หนึ่งสองสาม
อยู่ด้วยมีน้อยอยู่ด้วย
เออมินมินมาเลยน้องมิน
อ่ะมีน้อยถ่ายด้วยมีน้อยถ่ายด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
กระทบไหล่คนดังลุงพันธุ์น่ะดัง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เจ้าน่ะเป็นขวัญใจ
โอ้โห มีน้อยน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรากินข้าวน้ำกัน
มาเขาอยู่ในกล่องยายเดี๋ยวยายจะเข้าไปหา
วันนี้พี่หมออยู่ถึงกี่โมงครับ
เออกินข้าวเสร็จแล้วก็ไป
เอาเอา นั่งเหรอลูก
เขากล่องยายนิดนึง
โอ้
เอาวะ
เออเพราะว่าพอรู้เด้เมื่อนั้นคอยหูแต่ว่าเจ้ามาอยู่
อันนี้คือ โต๊ะของอะไรนะ
เออเคยมาสองรอบ
เพราะว่า
เก้าอี้
แล้วเขาไปเที่ยวอุดรค่อยก็แวะมา
คอยคอยดูคลิปเขาอยู่
นะฮะพี่หมวย 阿拉斯ก้า
เอาวะ
เก้าอี้ของเอ็
นะครับมา
แต่ว่าเอ้า
มิน
รอบสามแล้วในเดือน
มาบ่ได้อยู่
พยนี้
ค่อยค่อยจะ
ไปเห็นนะ
นะฮะ
ค่อยจะกลับแล้วเพราะว่ามากินข้าวเที่ยงด้วยกัน
ที่อะไรฝากเงินให้
ป้าหน่วยไงโอ้ยป้าหน่วยรักเจ้าหลาย
ป้าหน่วยเหรอ ขอบคุณนะคะป้าหน่วย
นี่อยู่กล้องนี้นี่
ขอบคุณนะคะเท่าไหร่
ไม่รู้
ขอบคุณนะคะป้านวล
อยู่ในซอง
อยู่ในซอง
อยู่ในซองนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ยังไม่ได้ทำคลิป
แกดูอยู่แล้วล่ะแกดู
ขอบพระคุณค่ะ
ป้าหน่วยฝากซองนะให้ยายสมร
ฝากซองไว้มากับคุณหมวยนะคะ
มา
ขอบคุณนะคะ
กับคุณหมวย 阿拉斯ก้า
คุณหมวยบอกแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปโอ้ลุงพันธุ์เพื่อนไลฟ์
ไปช่วยกันช่วยกัน
นี่คนดัง
อันนี้
ต่อให้
คนดังคนดังโอ้โหดังหลายลุงพันธุ์
ก็ไลฟ์สดอยู่ คุณหมวยอันนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ค่ะคุณหมวย
สัญญาณชัดไหมครับสัญญาณ
โอ้จะเป็นคนงามเนาะ
โอ้ยคนงามเกิดมางามค่ะซอยบ่ได้
คอยเบิ่ง คอยเบิ่งตอนนั้นคอยกระเบิ้งเจ้ารับอยู่คอยเบิ่งอยู่คอยไปได้มาแต่ว่าคอยเบิ่ง
โอ้ย คนงามมันช่วยไม่ได้จริงไหมลุงหว่างสวัสดีค่ะ
เมื่อนั้นลูกสาวมาไปหาลูกสาว
เอาวะ ก็ดีมีลูกค่อยไม่มีลูก
คอยไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
แต่ว่า
จ้าเพิ่นไปแล้ว
ไม่มีลูก
ชัดเจนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรา
มื้อนี้ก็เอายายเอาเอายายเป็นลูกก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราแก่แล้วเรามารวมกันไหม
ได้ เพราะกันบอกกันมาเห็นบาดของชลาอยู่
เอาบอเอาบอ
เอาเอา
เอาเอาบอเอาบอ
เห็นไหมเห็นไหมว่าเขามาอยู่ร่วมกันนะ
ฮะ เอาแน่แหละ
อายุทำใดกันเออนี่แหละร่วมกัน
ครับ อันนี้มาช่วยทำอะไรครับถามตรงๆถาม
ไปคนหมวยเนาะ
โอ้นี่แต่งตกแต่ง
จริงๆมาช่วย
เดี๋ยวจะทำบ้านพักชลากับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้
ได้สวยมากเลย
หนูช่วยทำอะไรวันนี้อาบน้ำหรือยัง
ใดมากกับมาพักได้เลยนะเดี๋ยวเรา มาไม่ต้องไปทำแล้ว
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเขา
ตอบตรงๆนะ
เอาเอาเอา
ค่อยเอาจริงนะ
อาบน้ำยังตอบ เอฟซี
ค่อยเอาจริงนะ
หน่อยแล้ว อาบแล้วเหรอหนาวไหม
เพราะว่าเราแก่ไปทุกวันทุกวันเนาะ
ค่อยเอาจริงนะ
บอก
เออเราแก่ไป
เก่งจังเลยอาบน้ำแล้ว
อันนี้น่ะทำสวยเลยธงธงอะไรพวกนี้น่ะ
เมื่อวานบอกว่าจะไม่อาบใช่ไหมเมื่อวาน
โอ้ย ลุงพันธุ์น่ะมีแต่คนบอกลุงพันธุ์น่ะน่ารัก
อืม
แต่วันนี้หนูอาบแล้วเอฟซีจ๋า
โอ้โหโอ๊ยป้าหนวยแท็กมาแล้วเธอ
ขอบคุณ น่าเห็นไหมป้าหน่วยสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะแกจะโทรมาไหมเนี่ย
เออยายอยู่นี่นี่ ไลฟ์สดอยู่พอดีเลยป้าหน่วย
อะไรสดเหรอ
ใช่ค่ะนี่ไลฟ์สดอยู่ในกล้องไลฟ์สดคุณอยู่ในกล้องไลฟ์สดนะเนี่ยตอนนี้นะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสมรเอาค่อยเข้าไลฟ์สดแล้วตายแล้วค่อย
<laughs> อยู่ในไลฟ์สดเลยนะคะ
จะเคลียร์นี่ออก
หน้าปกเต็มๆเลยนะคะ
มาใส่ให้เสือคืนแล้ว
อะไร
หน้าปกเต็มๆเลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะลุงพันธุ์ขอบคุณค่ะ
มันไม่ใช่ลูกโป่งมันคือถุงมือ
ตอนนี้
เดี๋ยวเขากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
อยู่ในไลฟ์สดยายอยู่สิบสามคนน่ะ
ขออนุญาตแล้วนะ
เดี๋ยวค่อย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อ แฟมิลี่นะคะ วันนี้เรา
ใส่แล้วต้องไปทำงานนะ
ได้ทำคลิปด้วยแล้วก็ไลฟ์
กันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สดด้วย
วิธีกัน
เดี๋ยวค่อยป้านวยแท็กเข้ามาละ
ปลูกนะคะปลูกต้นมะลิดอกมะลินะคะ
เราดูแกรู้ไลฟ์สดอยู่แน่ๆเลย
สงกระใส
กี่ต้นไม่ได้
FC ก็มาฮะ
เสือป้าหนวยอยู่ในช่องเสือหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะไม่รู้จำนวน รู้แค่
ฮะ
แกแท็กมาน่ะป้าหนวยอยู่ในไลฟ์สดเสือไหมดูให้หน่อย
ว่ามีเท่าไหร่ปลูกให้หมด นะคะสวัสดีค่ะ
ดูให้เพิ่นแน่ เพิ่นกำลังอันนี้เลื่อนหาอยู่นั่น
โอ้ไม่มีใครสงสารโทรศัพท์ค่อยเลย
เอา
ตากแดด FC ค่อยตากแดดอยู่ไม่มีใครสงสารเลย
ปานวยอยู่ไหนเนาะปานวยเข้ามาหรือยังครับปานวยสวัสดี
กำลังกำลังอันนี้ นี่กำลังคุยอยู่
คุณขวัญใจสวัสดีครับ ผมน่าจะยังไม่เข้ามา ตอนนี้ที่
เราจะไปอยู่ตรงไหนเนาะถึงจะล่มเนาะ
อเมริกาก็
เราไปอยู่ฝั่งตรงนู้นนะ
แต่โอ๊ยแต่มันแดดแต่มันมีลม
สี่
ไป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 
เนาะ
ห้าทุ่มใช่ไหมฮะ
เข้าร่มเลยค่ะเข้าร่มเลยนะคะ
พี่หน่วย
ที่อเมริกา
พี่หน่วยนี่นี่
สวัสดีค่ะยายสมอนอยู่นี่
แก๊งทั้งหมดเลยเดี๋ยวเปิดกล้องพี่หน่วยเปิดกล้องไหม
เปิดกล้องเปิดกล้อง
ยายอยู่นี่ค่ะ
ยายสมอนน่ะ
ดีใจมากเลยขอบคุณป้าหน่วยนะ
มา
แอดมินของป้าลอมในเก้าอี้อะ
นี่มาแล้
สวัสดีค่ะว้า
ลูกเพราะว่าป้าลอมนั่งกลับ
ว
วดีใจจังเลยเจอแล้ว
ไม่ได้ ป้าลอมไม่สบายเก้าอี้ป้าลอมนะลูกนะโอ
แล้วเจ้อแล้วเจอแล้วมันมันหน่วยเขาเขาฝากเงินมาให้ป้าสมอนไง
ขอบใจมากลูก หนูนะไปอยู่ในร่มเลยอย่ามาตากแดดนะลูกนะ
โทรไป阿拉สก้า
เอาป้าลอมต้องนั่งลูก
สวยเหมือนเดิม
ยายยายเขียวเสียไม่รอแล้ว
เอา เอาบอ
ช่อง
ให้นั่งก่อนให้นั่งก่อนเดี๋ยวป้าลอมนั่งไอตัวแสบไปกับพี่วิวไป
ค่ะนี่อยู่นี่แหละอยู่ในกล้องไลฟ์สด
ไปอยู่ในร่มไปไอ้นี่ป้าลอมจะเอาไปนั่งเพราะว่าเข่าป้าลอมมันงอไม่ได้นะคนเก่งนะ
ปนวยแดดร้อนมาก
มาหอมทีไหม ให้ให้ป้าลอมหอมทีไหมมาหอมที
ไปรอบสามค่อยมาได้ตลอดแล้ววันนี้
หอมทีนึงนะไม่ดื้อนะลูกนะ ข้างโน้นมา
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยก็จะไป
นี่นี่ดู FC นะสวัสดี FC ก่อนสิ
ผาแต้ม
เดี๋ยว FC ซื้อขนมให้สวัสดีค่ะก่อน
แม่หน้าสวยเนาะ หนูนะแม่ทำไมหน้าสวยจังอ่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนของสวัสดีค่ะก่อนนี่สวัสดีสวยๆ
สวยก็บอกสวย
แกมาแล้วเจอแล้ว
ก่อน ไม่ไม่ดื้อลูกสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ
ปนวยก็สวย
แล้วเราจะมาไหมคะวันอีกสิบวันเนี่ยจะมาไหมคะเนี่ย
ไป ไปไป ไปเลยไปเลยเดี๋ยวป้าจะตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวป้าจะไปช่วยนะ
ปนวยไม่มาปีนี้ไม่รู้
เห็นไม่มาเหรอคะ
ปนวยจะมาปีหน้าปีหน้า สิ้นปีหน้าจะมาปนวยปนวยปนวยมาเบิ่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกแต่งอย่างสวยเลยปนวย
โอเค ตรง
กำลังทำงานอย่างหนักเลย
มันชัดไหม FC หรือว่ามันมืด
โอ้ค่อยเห็นแล้วค่อยเบิ่งคู่มือ
เฮ้ยบังเดี๋ยวนะแป๊บนึงบังของหอม
นี่สาวพี่ลาวันกำลังวุ่นวายอยู่กับตั้งกล้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาเขาอันนั้นใหญ่เลยปนวยหนูได้กระทบไหล่คนดัง ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์หาหาเจอยากหาเจอยาก
คนดังไฟเหรอ
เออลุงพันธุ์
ครับสบายดีครับแห้งเด้อ
อืม
จำนาได้อยู่บ่เราถามน่ะ
ครับผม ครับผม
ความสุขของแก
ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เพราะว่าแกได้มาที่ไรแกก็ตื่นเต้นตลอด
แดดร้อนมากเลย
วันนั้นนะแกมาลำน่ะยายไม่อยู่ยายดูแต่คลิป ดูคลิปเพื่อนๆอยู่
มีใครบ้างเนี่ยคุณส้มนะ คุณรัฐวดีคุณประนอมคุณสวิตานะคะเดี๋ยว อ๋อคุณปิยรักษ์นะคะเดี๋ยวนะคะ พี่ล้อมโอ้โหเรียกพี่ล้อมเหมือนแอดมินน้อยเรียกพี่ล้อมเหรอลูก อุ้ยจะกินอะไรเหรอลูกโอ้โห
เอา
ถ้าจะกินอะไรไปขอตังค์แม่มาซื้อเองนะลูกนะ <laughs> พี่ล้อมจนเหลือเกินตอนนี้ ไม่งอแงนะลูกไม่ดื้อ
ไม่ร้อนค่ะไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
อือ
บังก็มีอีกแล้วครับ
เกาะแขนใครเนี่ย
ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวมันจะมาหกใส่กระเป๋า เอฟซี
คอยกลัวเขาเตะคอยอุตส่าห์มาไว้
อยู่ตรงนี้นะคะ ของใครถามว่าของ
ของคอยคอยย่านเขาเตะคอยเลยมาไว้ใต้ขากล่องคอย บอกเป็นหยังเอาไว้ถูกแล้วนี่
การ จองคุณไม่ได้เผื่อใครมาเตะหกใส่กระเป๋าเราละ
ก็มันไม่มีเตะละมั้งยายไว้ขนาดนี้แล้วเออ
เผื่อมันมีคนมาเตะจะได้แค่นั้นไหมแค่นั้นแหละ
มามา ให้แล้วให้แล้วไม่ได้ไปยืนดูกล้องแล้วลุงมาถ่ายหนูอะ
เอาไม่อะไรมาคะ
เอ็ดมิน อย่าไปตากแดดมันร้อน
อะไร ร้อนค่ะ ร้อนมาก